สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอัมพิกามณีวัฒน์และคุณศศิชากมลเนตรค่ะ
กลับมาพบกับรายการ Good News ค่ะ ข่าวดีๆ เพื่อสุขภาพที่ดีกับช่องดีๆ ทาง Good Channel อีกเช่นเคยค่ะ
เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2554 ที่ผ่านมา บริษัทคังเซ็นเคนโกได้จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 18 ปีอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้คอนเซปต์ Celebrating Life Celebrating Success ที่ Impact เมืองทองธานี โดยนายอิทธิศักดิ์ อัมพันยุทธ ประธานกรรมการบริหารบริษัทคังเซ็นเคนโก อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ได้ให้สัมภาษณ์และเปิดเผยถึงภาพรวมของคังเซ็นตลอดระยะเวลา 18 ปีที่ผ่านมา
วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือการที่เราต้องการจะตอกย้ำ ความมั่นคงของธุรกิจขายตรงของคนไทย บริษัทหนึ่ง เมื่อเรามีการจัดงานตัวนี้ขึ้นเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่ามันจะเป็นการตอกย้ำถึงหลักการแนวทางการทำธุรกิจที่ถูกต้อง โดยคำนึงถึงจรรยาบรรณในเรื่องของการดำเนินธุรกิจ และก็ห่วงใยในเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องสมาชิกครอบครัวคังเซ็นทุกๆคน และรวมถึงการนำพาผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพให้กับผู้บริโภคทั่วประเทศไทยด้วย สำหรับในครึ่งปีหลังเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าภาพโดยรวมของตลาดน่าจะดีขึ้น ถึงแม้ว่าในช่วงปลายปีที่แล้วกับต้นปีที่ผ่านมานี้เนี่ย จะเกิดปัญหาในเรื่องของอุทกภัยนะครับแล้วก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้าง แต่ผมมองว่าอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปคาดเดาหรือกะเกณฑ์ได้ ซึ่งพอผ่านจากช่วงนี้ไปเนี่ยกำลังซื้อเองส่วนหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของภาวะการทำงานของคนโดยรวมทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปประชุมที่รัฐสภามานะครับ แล้วก็ดีใจนะครับที่ทางภาครัฐเองเนี่ยได้คำนึงถึงประชาชนคนทำธุรกิจขายตรงด้วย ก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณออกมาส่วนหนึ่ง โดยให้ทางสมาคมธุรกิจแฟรนไชส์และก็สมาคมการขายตรง มานั่งปรึกษากันว่าถ้าได้รับงบประมาณตรงส่วนนี้มาแล้วจะเอามาทำประโยชน์อะไรได้บ้างอันนี้เนี่ยเราก็ได้มีการประชุมและพูดคุยกันบังเอิญว่าในส่วนของงบประมาณตรงนี้เนี่ยทางภาครัฐเองเนี่ยเขาให้ไปในส่วนของ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนก็หมายถึงว่าให้ในส่วนของ ผู้ประกอบการ SME เป็นหลักนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีการพูดคุยกับหลาย ๆ บริษัท โดยรวมแล้วเนี่ยทางบริษัทขายตรงเอง ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบบ้างจากปัญหา แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดูแลตัวเองกันได้ ส่วนใหญ่แล้วที่เดือดร้อนจริง ๆ จะเป็นสมาชิกผู้ชนอิสระมากกว่า
นอกจากความสำเร็จในประเทศไทยแล้ว บริษัทคังเซ็นเคนโกยังได้ขยายตลาดไปยังต่างประเทศ ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจที่สามารถขยายแบรนด์ไทยไปสู่สากลในรูปแบบบริษัทขายตรง ที่ข้ามชาติไปทำธุรกิจหลายประเทศ
วันนี้แหละครับที่เราแสดงให้สมาชิกทั่วประเทศเห็น ว่าวันนี้เรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เราก็ยังมีสมาชิกครอบครัวคังเซ็นจากต่างประเทศมาร่วมด้วย ก็จะมีมาจากอินโดนีเซียนะครับ มีมาจากพม่า มีมาจากลาว แล้วก็น้องใหม่ที่เพิ่งมาก็จากเวียดนามนะ วันนี้หลายๆคนก็มาดูความยิ่งใหญ่ แล้วก็มาให้เห็นภาพว่าวันนี้เนี่ยบริษัทขายตรงคนไทยเราเป็นอย่างไร แล้วก็โอกาสที่พวกเขาจะได้รับจากการทำงานนี้ก็คือการนำเอาเรื่องราวต่างๆ ความสำเร็จต่างๆเนี่ยไปบอกต่อ มันเป็นยิ่งกว่าแคมเปญมันเป็นยิ่งกว่าโปรโมชั่นระยะสั้น แต่มันคือภาพที่เห็นแล้วสามารถเอาไปพูดได้เป็นระยะยาว นี่คือเหตุผลว่าทำไมวันนี้เราต้องทำงานนี้ให้ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเป็นการตอกย้ำภาพแบรนด์คนไทย แบรนด์ขายตรงคนไทยที่มีความมั่นคงจริงๆ และเป็นแบรนด์คนไทยที่สามารถก้าวไกลสู่สากลได้อย่างเต็มภาคภูมิ
และภายในงานคณะผู้บริหารบริษัท Good Channel Broadcast จำกัด นำโดยคุณโอริสาโอปนายิกุล กรรมการบริหาร และคุณชัยเทพ พัฒนพัฒนา ผู้จัดการฝ่ายขาย ได้มอบช่อดอกไม้ร่วมแสดงความยินดี ให้กับนายอิทธิศักดิ์อัมพันยุทธ ประธานกรรมการบริหารบริษัทคังเซ็นเคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ผมก็ขอฝากในส่วนของบริษัทคังเซ็นโกไว้กับท่านผู้ชมด้วย อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยได้มองธุรกิจขายตรงเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่สร้างสรรค์โอกาสที่ดี แล้วก็เป็นสินค้าที่ดีให้กับผู้บริโภคทุกคนขอบคุณครับ
ก่อนจากกันไปในวันนี้ทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศภายในงานที่คึกคักไปด้วยสมาชิกนับหมื่นที่มาร่วมงานในครั้งนี้ พร้อมด้วยมินิคอนเสิร์ตสนุกๆจากว่าน AF2 และขบวนเกียรติยศก็เข้าสู่งานพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอย่างยิ่งใหญ่
ค่ะ
มาที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณกระต่ายนะคะไปดูความอัศจรรย์
อืม
ของเจ้าตัวแบคทีเรียนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยกลายพันธุ์แล้วค่ะคุณกระต่ายก็คือ
ค่ะ
ดื้อยาปฏิชีวนะทุกชนิดเลยค่ะ
เอ๊ะมันน่าอัศจรรย์ตรงไหน
ใช่น่ากลัวมากนะคะ
พูดแบบนี้แต่มีข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมด้วยว่าเอ๊ะเจ้าตัวแบคทีเรียเนี้ยมันเป็นอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงเจ้าตัวแบคทีเรียในนี้นะคะเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียค่ะเป็นเจ้าตัวแบคทีเรียที่สามารถต้านยาปฏิชีวนะได้ทุกตัว
ค่ะ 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 โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะคะ
แล้วก็เขาเกรงมากว่าจะหวั่นแพร่กระจายไปทั่วโลกค่ะ
ค่ะ
ทางทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟค่ะ พบว่าเจ้าแบคทีเรียนี้นะคะ กระจายพันธุ์ในน้ำประปากรุงดิวเนลีค่ะ เป็นสายพันธุ์ MDM1 นะคะ แล้วก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันปกป้องตัวเองได้
ค่ะ
แล้วก็ต่อต้าน
น่ากลัวมาก
ต่อสู้กับยาปฏิชีวนะได้ทุกตัวเลย แล้วเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเจอเฉพาะผู้ป่วยในโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
นี้เท่านั้น
ค่ะ
พักหลังค่ะ
แพร่กระจายออกมา
แพร่กระจายไปเจออีกที่หนึ่งแล้วก็กังวลมากด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวแบคทีเรียนี้สามารถอยู่ได้ในทั้งในน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้สำหรับดื่มใช้สำหรับปรุงอาหารนั่นหมายความว่า
ค่ะ
เราสามารถเจอกับมันได้
ทุกที่เลย ทุกที่เลย
ถูกต้องตลอดเวลาทีนี้แล้วเท่านั้นไม่พอค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันกระจายพันธุ์ได้ในภูมิประเทศเขตร้อน
อือหือ
ที่มีน้ำท่วมเป็นประจำ
ค่ะ
จะส่งเสริมทำให้มันสามารถกระจายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดแพร่กระจายไปรับรองว่าเป็นปัญหานานาชาติแน่นอนแล้วก็นี่ด้วยมีคนยุโรป
ค่ะ ค่ะ
ไปเที่ยวอินเดียค่ะคุณปูน
แล้วยังไงคะคุณกระต่าย
นำเชื้อโรคนี้กลับมาประเทศด้วย
โอ้โหตายแล้วได้ของแถมนะคะ
ได้ของแถมไปอินเดียค่ะแถมเจ้าตัวแบคทีเรียตัวดื้อยาปฏิชีวนะไปด้วย
แถม ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะคนไทยก็วิตกกังวลนะคะเพราะว่าอินเดียกับประเทศไทยนะคะก็ไม่ต่างกันมากแล้วก็อยู่ในเขตอากาศที่ร้อนเหมือนกันเลยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
น้ำท่วมนี่ก็บ่อยมากนะคะตอนนี้คนไทยก็เลยหวั่นกลัวกันนิดนึงนะคะ
ใช่แต่ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกอันนี้ต้องฟังข้อมูล
ค่ะ ค่ะจาก
กันให้ดีๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะยังไงก็ติดตามนะคะสำหรับข้อมูลอีกหนึ่งครั้งนะคะเอาละค่ะกลับมาที่ฝั่งคนไทยบ้างนะคะตอนนี้นะคะก็มีเหตุการณ์นะคะความวุ่นวายต่างๆที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวนะคะสึนามินะคะที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
นะคะหรือว่าจะเป็นข่าวแผ่นดินไหวนะคะครั้งยิ่งใหญ่เลยของประเทศพม่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงเมืองไทยเองค่ะข่าวการเมือง
โอ้โห
ก็ยังคงวุ่นวายอยู่นะคะคุณกระต่าย
ตอนนี้เชื่อได้ว่าคนไทยทุกคนเกือบ
ค่ะ
99.99%เครียด
ใช่แล้วค่ะและ
ในเรื่องของการเมืองข้าวยากหมากแพงอืม
ใช่ ใช่แล้วน้ำมันด้วยนะคะตอนนี้ทุกอย่างขึ้นหมดเลยค่ะ
โอ้โห ค่ะ
ซึ่งนะคะล่าสุดนะคะรองอธิบดีกรมสุขภาพจิต
อืม
ก็ได้ออกมาเตือนนะคะว่าคนไทยตอนนี้เนี่ยอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อโรคเครียดสูงมากๆเลย คุณกระต่ายเครียดไหมคะเนี่ย
เริ่มเริ่มเครียดแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เครียดปั๊บเลย
เริ่มเครียดเลยนะคะพูดปุ๊บเครียดปั๊บเลยนะคะ ซึ่งนายแพทย์ทวีนะคะตั้งเสรีนะคะรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะคะก็เปิดเผยว่านะคะสำหรับเหตุการณ์ความหวั่นวิตกนี้นะคะก็อยากจะให้คนไทยนะคะเวลารับข้อมูลข่าวสารนะคะอยากจะให้รับจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ
ค่ะ ที่ถูกต้องไม่ใช่
ใช่แล้วเพราะว่าบางที
คือต้องคัดกรองได้ด้วย
ใช่ค่ะบางทีแบบได้รับมาจากอินเทอร์เน็ต
อืม โอ้โห
เราก็ตกใจนะอย่างเช่นข่าวนะคะการระเบิดของเตาปฏิกรณ์ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ได้รับทุกวันค่ะอีเมลมาว่าจะมาถึงเมืองไทย
บีบีนู่นนี่นั่น
วันนี้วันนี้นะคะให้รีบกลับบ้านนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข่าวต่างๆนะคะเราควรจะ
ค่ะ
กรองก่อนนะคะแล้วก็ดูจากแหล่งที่มาของข่าวด้วยนะคะว่าความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะกรมสุขภาพจิตก็บอกว่าตรวจสอบนะคะอย่างเช่นพวกสภาพอากาศก็เหมือนกันนะคะควรจะติดตามจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะว่าจริงหรือไม่นะคะจะเกิดพายุ
อืมค่ะ ค่ะ เป็นยังไง ค่ะ อืม พายุ
นะคะเราก็ติดตามนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะเป็นโรคที่หวั่นวิตกมากจนเกินไป
โทรเช็คเพื่อนได้ไหมเธอรู้ไหมฝนตกเมื่อไหร่
แถวบ้านเราตกพอดีเลย
อ่าแถวนั้นคงไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะเราจะต้องดูนะคะข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเอาเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็เป็นห่วงนะคะสำหรับสุขภาพนะคะของคนไทยนะคะแถบจังหวัดภาคอีสานของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ เป็นห่วงมาเตือนไว้อืม ค่ะ
เอาละค่ะเราเจอโรคมาหลายโรคแล้วเมื่อกี้
หลายโรคละอ่ะมาอีกโรคละ
นะคะวัน ไม่มีค่ะอันนี้เรามาถึงวันนี้เรามาถึงเทรนบ้างเอาแบบสนุกสนุกบ้างนะคะวันนี้
ไม่มีแล้ว อ่า หน้าเราอินเทรนด์ไหมคะ
หน้าเราอินเทรนมากนะคะด้วยวัยด้วยนะคะเพิ่ง20เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ตายแล้วตาย teenage นะ18เองนะ
ตายแล้วคุณตาย
คุณแก่กว่าตายเหรอ
กล้าพูดนะคะนะคะสำหรับอินเทรนวันนี้นะคะไม่พ้นค่ะ Facebook ค่ะ
โอ้โห
เล่นไหมคะเล่นไหม
ประจำตอนนี้ติด Facebook มาก
นะคะ ใช่แล้วนะคะยุคนี้นะคะคงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ Facebook นะคะซึ่งรู้ไหมคะว่ามีภัยเงียบค่ะที่แฝงมานะคะกับ Facebook นะคะก็คือมีผลวิจัยค่ะคุณต่ายออกมาแล้วนะคะว่าคนที่เล่น
ค่ะ นะคะ ค่ะ
Facebook มากๆนะคะมีโอกาสเสี่ยงค่ะเป็นโรคบูลิเมียแล้วก็อะนอเร็กเซียด้วย
เดี๋ยวนะคะบูลิเมียกับอะนอเร็กเซียนี่คือโรคกลัวอ้วน
แต่มันจะมาเกี่ยวข้องกับ Facebook ได้นะคะโดยนะคะงานศึกษานะคะผลวิจัยล่าสุดนะคะก็บอกมาแล้วว่าผู้ที่ใช้เวลากับ
อ่า ค่ะ
Facebook มากๆนะคะมีความเสี่ยงค่ะที่จะมีพฤติกรรมการกินที่ผิดปกติก็คือว่านะคะงานศึกษานะคะเขาบอกว่ายิ่งเรานะคะใช้เวลาในการท่องอินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่าเล่น
ค่ะ อืม
Facebook มากๆนะคะก็จะทำให้นะคะอดอาหารก็คือมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการเล่น
ไม่ยอมทานข้าวทานน้ำทานขนม
เดี๋ยวก่อนพอแม่มาตามก็บอกว่าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะคะเอาละค่ะนะคะนั่นก็อาจจะนำไปสู่นะคะ
อื ม
การอดอาหารที่ขั้นรุนแรงเลยทีเดียวนะคะซึ่งตอนนี้นะคะนักวิจัยนะคะจากมหาวิทยาลัยไฮฟาค่ะในประเทศอิสราเอลนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
พบว่านะคะมีความเสี่ยง เหล่านี้นะคะอาจจะลดลงค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะใส่ใจนะคะกับบุตรหลานมากยิ่งขึ้นหรือว่ามีส่วนร่วมตอนที่เขาเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ด้วย
อื ม ดูซิว่าเล่นอะไรบ้างลองให้คำแนะนำอืมค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะความเสี่ยงเหล่านี้นะคะก็อาจจะลดลงค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะท่านผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะบูลิเมียนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำศัพท์คำนี้นะคะมาจากรากศัพท์ค่ะจากภาษากรีกนะคะแปลว่าหิวนะคะกระหายอย่างแรงนี่เป็นไงน่ากลัวไหม
อ่า ค่ะ มันเกี่ยวอะไรบูลิเมียคือรากศัพท์มันคือหิว
ค่ะกับกระหายอย่างแรงนะคะคนที่เป็นโรคนะคะบูลิเมียใช่ค่ะจะชอบอดอาหารนะคะแต่ว่าจะกินนะคะแต่ว่ากินเป็นบางช่วง
ค่ะ ต้องอด ค่ะ ค่ะ
นะคะและไอ้ช่วงที่ทานเนี่ยก็จะทานเยอะกว่าปกติ
อ่า ค่ะ
ไอ้ช่วงอดก็คืออดไปเลยนะคะพอถึงช่วงเวลาเรากินปุ๊บก็กินเยอะกว่าปกติเลยนะคะกินจนหยุดไม่ได้เลยนะคะแต่เมื่อกินเต็มที่แล้วค่ะ
ค่ะ
จะเริ่มรู้สึกผิดว่าอุ๊ย
อุ้ย ทานเยอะไปแล้วนะ
เราทานเยอะไปแล้วนะคะก็จะรู้สึกก็เลยจะทำทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นเช่น
อืมเช่น
ล้วงคอออก
อ่า
โอ้โหนี่เราเคยเห็นในทีวีนะคะล้วงคอให้อาเจียนบ้างนะคะกินยาถ่ายบ้างนะคะยาระบายต่างๆหรือไม่ก็โหมเล่นกีฬาอย่างหนักเลยเพื่อที่จะลดน้ำหนักเพราะว่าทานเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งมันผิดนะ
ใช่แล้วค่ะมันผิดหลักนะคะซึ่ง
อืมมันผิดหลัก
คนที่เป็นโรคนี้นะคะก็จะไม่อ้วนบางคนไม่อ้วนแต่ว่าก็จะไม่พอใจในรูปร่างของตัวเอง
อืม ฉันต้องเอาให้ได้
ต้องแบบผอมนิดนึงคิดว่าตัวเองเนี่ยอ้วนเสมอเลยใช่นะคะผิดกับดิฉันนะคะ
ของนิดนึง อ้วนตลอดเวลาอืม ค่ะ
ผอมอยู่เสมอเลยนะคะ
ตายค่ะพูดได้
นะคะสำหรับคนที่เป็นโรคบูลิเมียบางคนก็อาจจะอ้วนได้ก็อาจใช่ค่ะก็อาจจะได้เพราะว่าช่วงที่ทานเนี่ยทานเยอะมาก
<laughs> อ่าแล้วแต่อืมค่ะ ค่ะ
นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะอันตรายจากโรคนี้เนี่ยเยอะมากๆนะคะแล้วก็
อืม
ยังมีนะคะโรคที่อันตรายนะคะที่ไม่คิดว่าน่าจะเกิดกับ
ค่ะ
นะคะเกิดจากบูลิเมียน่าจะเป็นเรื่องของกล่องเสียง คุณคิดว่าเกี่ยวไหมกล่องเสียงของเรานะคะ
เราไม่ได้ใช้เสียงไง
นะคะกล่องเสียงนะคะจะเสียนะคะเพราะว่ากรดในกระเพาะอาหารนะคะไหลย้อนขึ้นมาเวลาเราอาเจียนมากๆนั่นเองอันตรายมากเลยนะคะนอกจากนี้แล้วประจำเดือนผิดปกติด้วย
เกี่ยวไหมคะ อืม ค่ะ อ๋อเกี่ยวกับฮอร์โมนโดยตรง
ใช่แล้วนะคะเพราะว่าเมื่อขาดสารอาหารนะคะระบบฮอร์โมนของเราก็จะแปรปรวนนิดหนึ่งนะคะและนอกจากนี้ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะขาดความเคารพในตัวเอง
ค่ะ ค่ะ เสียเซลล์ภาษาวัยรุ่น
ใช่แล้วเพราะว่าสูญเสียความมั่นใจนะคะแล้วก็รู้สึกเกลียดตัวเองอะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราไม่น่าเลยกินเยอะอย่างนี้
เข้าข่ายโรคจิตนิดๆต่อมาที่
ดิฉันว่านิดหนึ่ง ค่ะ
anorexia โรคนี้เป็นโรคเขาบอกว่าเป็นโรคกลัวอ้วนหรือโรคที่คลั่งไคล้ความผอมคุณปูนเคยเห็นไหมคะในอินเทอร์เน็ตภาพเป็นผู้หญิงนางแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผอมเหลือแต่กระดูก
ดิฉันก็เห็นในอินเทอร์เน็ต
ใช่ อันนั้นคือเขาเป็นโรค anorexia ก็คือแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองต้องลดน้ำหนัก
ใช่ค่ะ กลัว
บางคนต้องออกกำลังกายอย่างหนัก
ค่ะ
ทั้งๆที่ผอมจะแย่อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งนักจิตวิทยาค่ะบอกว่าโรคนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารเท่านั้น
ค่ะ
ยังมีอาการทางอารมณ์ด้วย
ค่ะ เกี่ยวข้องด้วย
ซึมเศร้าย้ำคิดย้ำทำแล้วก็จะดีใจมากด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าลดน้ำหนักได้
ก็คือ yes ฉันทำได้แล้ว
yes ประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
ฉันผอมแล้ว บางคนผอมแล้ว จะผอมอีกจนเหลือแต่กระดูก
อ
บางคนบอกว่ามันืเท่นะมันเทรนด์ดาราเราเห็นนะ
ม มันเท่
ตามต่างประเทศ
ใช่ใช่ใช่
เป็นเทรนด์ที่นางแบบ
อ่ะ
มาเป็นแบบ
ผอมเลย
กระดูก
ดิฉันสวยกว่าเยอะที่รู้ๆ
ถูกไม่แนะนำเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางที่ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เป็นแบบนี้ในโรคของบูลิเมียอะนอเร็กเซียคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ อ่ะ
ช่วยดูกันนิดนึง
ใช่แล้วค่ะ
ลองสังเกตบุตรหลาน ถ้าเกิดว่าใกล้ชิดได้ใกล้ชิดลองสังเกตดูว่าลูกเราชอบทานอาหารไขมันต่ำหรือเปล่าเวลาไปซื้อน้ำซื้อขนมดูหรือเปล่า
ค่ะ อ่า อ่า
น้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์
ละเอียดมากเลยนะซึ่งปกติเด็กๆเขาจะไม่ค่อยดูกันนะ
แคลอรี่เท่าไหร่ ไม่ไม่
ใช่ค่ะ
หนึ่งดูหรือเปล่าถ้าเป็นเข้าข่ายละสองชอบแบ่งอาหารเป็นชิ้นเล็กๆตักให้คุณแม่คุณพ่อคนนั้นคนนี้
ค่ะ อ่า อันนี้ก็สังเกตได้
สังเกตได้แล้วก็ชอบหลบค่ะเอาไปหลบแอบกิน
อ่าโอเค อ๋อต้องมีหลบด้วย
หลบหลบไม่ให้คนอื่นเห็นนอกจากนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็ประจำเดือนมาผิดปกติหนาวหนาวสั่นๆร้อนร้อนๆ
อ่า ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าแล้วก็ร่างกายซูบด้วยผิวพรรณไม่แจ่มใสใบหน้าไม่เต่งตึงโอ้โห
อืม ค่ะ พัวพันกันไปหมดเลยดิฉันว่า
สารพัดตุ๊ปะตุ๊เป๋เลย
คือสรุปแล้วเหมือนจะไม่สวยนะดิฉันรู้สึกว่าเนาะ
อืม ที่จริงการลดความอ้วนแต่ว่ามันมีหลายวิธี
ใช่ค่ะเราต้องเลือก
ใช่
ให้ถูกแล้วก็ให้ถูกสุขลักษณะด้วย
ใช่ที่จริงออกกำลังกายทานอาหารให้ครบห้าหมู่ที่จริงเราไม่จำเป็นต้องอดนะเราทานมื้อละน้อยๆทานแต่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายก็น่าจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลดได้เนอะอืม
ใช่ใช่แล้วค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมีปัญหากันมายาวนานแล้วแหละดิฉันว่าบางคนคุณต่ายเคยได้ยินว่ากินยาลดความอ้วน
อืม ค่ะ อ่า
เสียชีวิต
แล้วมีโยโย่ด้วยบางคนกินเสร็จพอหยุดกินกลับมาอ้วนกว่าเดิม
อ่า ใช่ ใช่ใช่อันนี้ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ด้วยก็จะดีนะคะปรึกษาคุณห่มอได้นะคะจริงๆแล้วโรคนี้ไม่ใช่โรคที่น่ากลัวเลยเลยนะคะแต่ว่าเราจะต้องปรึกษาคุณหมอด้วยนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา
ใช ใช่ค่ะ ใช่วันนี้อืม
เอาละค่ะวันนี้นะคะ4ข่าววันนี้นะคะก็ มีแต่ข่าวที่สุขภาพดีๆนะคะนำมาฝากเพราะเราสองคนเนี่ยก็เป็นห่วงสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ทุกท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ
ถูกต้องอยากให้ทุกคนนะคะฟังข่าวของเราแล้วอารมณ์ดีมีสุขภาพชีวิตที่ดีไปกับช่องดีๆของเรา
ค่ะ
Good Channel ค่ะ
ค่ะช่วงนี้เราสองคนนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่ช่วงหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ